มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Skull กันนะครับ โดยจะมาเล่นกับน้องจูเนียร์แล้วก็สามคนนี้นะครับ น้องเมย์ น้องป๊อป แล้วก็น้องมะมิว เอ เค เอ มะเหมียว โอเค ก็มาเราโอนน้อยออกก่อนว่าใครจะเริ่มก่อน น้อยออก เอ้ยปล่อยยิงฉุบกัน ยิงฉุบ โอเค เอ้ย ปกตินี่โอนน้อยออกกับเป่ายิงฉุบจะแพ้ตลอด อ่ะ มาเริ่มเลย เริ่มที่เราจะวางก่อน เรามีสี่อันนี้ใช่ไหม ดอกไม้หรือหัวกะโหลก ผมวางอันนี้นะครับ ไป ลุย คนละหนึ่งวางไป อ่า ผมทาย ทายเลยแล้วกัน ผมว่ามีดอกไม้หนึ่งดอก
สองดอก
เฮ้ย มาเร็วว่ะ สอง มีใครมากกว่าสองสาม
สามดอก
มีใครมากกว่าสามไหมครับ เงียบ เงียบ อ่ะ สามดอกไป หนึ่ง สอง เรียบร้อย
อายุบอกอยู่จะทาย
เรียบร้อย อ่ะ สับแล้วก็ทิ้งมาหนึ่งใบ ให้ตัวเองไม่รู้ เมื่อกี้ถ้าเกิดพี่พูดหนึ่งดอกเราไม่มีใครแบบ ไม่มีใครให้มากกว่าพี่อ่ะ พี่ก็คือต้องเปิดของตัวเองนะ คือระเบิดตัวตาย อ่ะ มา สับเล่นต่อ อ่ะ นี้ยูเริ่มเลย เพราะว่ายูเป็นคนแจ็คพอตแตก ไป อ่ะ อ่ะ จะทายหรือจะเล่นต่อครับ
อืมทายเลย
เอาเลย
หนึ่งดอก
เอ้ย หนึ่งดอกมาวันนี้อีกแล้ว
เอ้ย
สองดอก
ไม่ทาย
สาม
สาม จูเนียร์ว่าสาม มีใครให้มากกว่าสามไหม
no
อ่ะ ไป จูเนียร์ ลุย หนึ่ง สอง เฮ้ย อีกแค่ดอกเดียว อีกแค่ดอกเดียว เรียบร้อย สามดอก แล้วก็อันนี้พลิกด้าน ทุกคนเก็บดอกไม้กลับไปเล่นปกติ นี่คือชนะอีกหนึ่งรอบคือจบเกมเลยนะ คลิปสั้นมาก สามนาทีจบ อ่ะเยอะเริ่ม ทีนี้ทุกคนแม่งก็จะใส่หัวกะโหลกหมดแล้ว <laughs> อ่ะ ไป ใส่ไป
อืม
อ่ะ มันก็จะวนมาถึงยูอีกรอบ ยูจะวางต่อหรือว่ายูจะทายเลย
ทำไมอยู่สบตาพี่งั้น
คนแถวเนี้ยมันไว้ใจไม่ได้
หนึ่งดอก
เฮ้ย เดี๋ยวเขาเป็นคนประมูล
ใจเย็นครับ
เจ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 
จังหวะได้มากเลย หันกล้องมาแล้วก็หนึ่งดอก ยูเป็นคนเริ่ม ยูเป็นคนเริ่ม
ไม่เอาไม่ทาย
อ่ะ วางต่อไป พี่ว่าพี่จะวางต่อเหมือนกันนะ อ่ะ พี่วางต่อ ไป จูจูจะทายหรือจะวางต่อ ทายเลยก็ได้ ก็เมื่อกี้พูดแล้วหนึ่งดอกยังไง
ทายทายหนึ่งดอก
อ่ะ อ่ะ มีใครให้มากกว่าหนึ่งไหมครับ
สองแล้วกัน
อ่าโอเคสองอ่ะสู้เปล่าเขาสองมาแล้วสามไปเลย
สามอ่ะ
เฮ้ยอย่าลืมนะต้องเปิดของตัวเองก่อนนะ
yes yes
สี่อะ
เฮ้ยมาว่ะ
เอา เอาอ่ะ
เอาเรื่องว่ะเอาครับสี่เดี๋ยวเดี๋ยวมีใครให้มีใครให้มากกว่าสี่ไหม
เออจะมีแบบดอกไม้ทุกคนก็ได้นะห้า
มีใครห้าไหม อ่าโอเคไปทั้งนั้นสี่เปิดแค่ใบบนนะอ่าหนึ่งหาอีกสามดอก
อันเนี้ยคนเดิม
ทำไมไม่เปิดของคุณล่ะ
อ่าป๊อปไปอ่ะ <laughs> easy ว่ะอ่ะสับ
หมดแล้วอ่ะ
สับของยูแล้วก็วางมาหนึ่งกลางอันนี้ของใครอันนี้ของของมะเหมี่ยวใช่ไหมเฮ้ยแต่ว่ายูชนะไปแล้วรอบนึงใช่ไหมชนะแค่รอบเดียวก็จบแล้วอ่ะยูได้เริ่มก่อนเลยอ่าผมจะอันนี้นะครับไปอ่ะไป
ตายเลย
ทายทายเลยก็ได้หรือว่าจะวางเพิ่มก็ได้คือถ้าวางเพิ่มอ่ะคนที่มันเหลือการ์ดน้อยอ่ะมันจะโดนบังคับให้ให้ต้องทายอยู่ดีคำนวณ
สองดอก
คำนวณเอาสองดอกครับ
อ่าสามดอก
เอาสาม
สามดอก
มีใครสี่ไหมอ้าวไม่มีใครสี่นะสี่เปล่าคุณเป็นคนเริ่มเองหรือว่าคุณแค่วางกับดักให้เขาอ่ะ
สี่ก็ได้อะ
เฮ้ยเอาจริงอ่ะ
อ่า
สี่
เอาไปห้าเลยเปล่า
ไม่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 
<laughs> อ่ะสี่เปิดเลยทำไมต้องลุ้นเนี่ยว่าเปิดของตัวเอง <laughs> อ่ะอีกสามดอก
คนนี้น่ากลัว
น่ากลัวก็ข้ามคนอื่นไปอย่างเงี้ย <laughs> ไปสับก่อนสับก่อนแล้วก็ห้ามมองด้วยสับแบบห้ามมองอ่ะสับแบบเออแล้วก็วางหนึ่งอันโอเคเฮ้ยตอนนี้คือไม่มีใครชนะสักทีนะตอนนี้มีแค่จูเนียร์นะครับอ่ะยูเริ่มก่อนเลยไปเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็น
<laughs> อ่ะได้อยู่
อันนี้คือหาได้เลยใช่ไหม
ถ่ายได้แล้วใครจะวางหัวกะโหลกตั้งแต่ตาแรกใช่ไหม
อืม
พี่ไง
พี่เจ
<laughs> ก็ก็ทายให้มันสี่ไงก็คือจะไม่ต้องเปิดของพี่ไงเปิดของคนอื่นไงอะไรอย่างงี้เอาแต่แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากทายก็วางเพิ่มก็ได้
สองดอก
อ่ะสองดอก
สาม
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ว่าสี่พี่ว่าสี่มีใครให้มากกว่าไหม
แสดงว่าพี่ไม่วางหมวก
อ่ะมีใครให้ห้าเปล่าอ่ะพี่เปิดเลยนะหนึ่งสองสามเอ๊ะเอ๊ะแต่เขาเอาทิ้งไปแล้วอันหนึ่งนี่อาจจะเป็นหัวกะโหลกก็ได้สี่เรียบร้อย yes อ่ะพี่ได้พลิกหนึ่งรอบอ่าที่พี่ชนะพี่หรือจูเนียร์ชนะอีกรอบหนึ่งจบเกมเลยนะเอามาอ่ะพี่เริ่มก่อนคนแรกวางไป ผมว่า สอง
สาม
สี่
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ มีใครให้ห้าไหมครับ อ่ะ สี่ไป เปิด หนึ่ง
หนึ่ง
ความมั่นใจ
สองอ่ะเร็วๆเลย
สอง สาม อ้าว เรียบร้อย <laughs> ไม่ไม่ เอา ต้องสับก่อน
อ๋ออ๋อสับก่อนเหรอคะ
ไม่ก็ให้ ให้พี่ดึงก็ได้ ให้พี่ดึงก็ได้ เพราะว่าอยู่ อย่าให้คนอื่นเห็น คว่ำมา ให้พี่ดึง อ่ะ เอานี้ออก โอเค แล้วยูเริ่มเลย แสดงว่าเขายังมีกะโหลกนะ จำไว้นะ เขายังมีกะโหลกอยู่คนนี้ อ่ะ ไป อ่ะ
สอง
สาม
เฮ้ย เอาละ <laughs> เอาเลือกว่ะ เอาไงดีวะ ถ้าพี่ไอ้เหี้ยสีแล้ว
สี่
ยอม
ยอม
อ่ะ จูเนียร์จะห้าเปล่า <laughs> เอาไป หนึ่ง สอง เฮ้ย แค่สองอันเอง คุณทำได้ สาม เฮ้ย อันสุดท้าย
ของใครดีวะ
อันสุดท้าย อันสุดท้าย
มันต้องกระโหลกสองอันแน่เลยอะ
เฮ้ย คุณไว้ใจใครมากกว่า เอางี้ดีกว่า อ่า เรียบร้อย โอเค แล้วก็พลิกด้านไป เฮ้ย โอ้โห ขึ้นแท่นหลายคนว่ะ อ่ะ คุณเริ่มก่อนเลย อ่ะ พี่ลืมเอาออก <laughs> เดี๋ยว ขอเล็งก่อน อ่ะ อันนี้แล้วกัน ไป วางเพิ่มหรือทายครับ
ทายแล้วกัน
อ่ะ ไป
สอง
สาม
หุย สามแล้วทุกคนเงียบแบบเงียบกิ๊บเลย <laughs> แปลว่าอะไรวะ <laughs> อ่ะ สามไปเลย เปิดของตัวเองไปก่อน หนึ่ง สอง อันสุดท้ายละ ไม่มีคน ไม่มีคนพูดต่ออ่ะ ก็เดาแล้วกัน เอาไง
ยาก
อันที่สาม easy ไป <laughs> easy
ซีพีซี
อ่ะ สับมา ไอ้คว่ำมา แต่พี่ดึงออกหนึ่งอัน คว่ำมา เอาอันนี้ออก ไป อ่ะ คุณเริ่มก่อนเลย เหลืออยู่สองอันแล้วด้วย
เสียวเสียว
อ่ะ ไป เอาไงครับ ลงต่อหรือว่าทาย
สอง
เอ้ย สองก็ไม่มีใครอยากจะ <laughs> ไม่มีใครอยากจะสู้หรอก แค่สอง <laughs> ก็คือมีเนี่ยหนึ่งดอกแน่ๆไง แล้วก็อันเนี้ยกะโหลกหมดเลย
อ้าวอาจจะลงกะโหลกทุกคนเลย
<laughs> อ่ะ สองมีใครให้มากกว่าสองไหมครับ <laughs> ไม่มีก็แบบเหมือนกัน อ่ะ เปิดเลย หนึ่ง แค่ดอกเดียวเอง easy <laughs> อ่ะสับ
อีกแล้วอะไรเนี่ย
อ่ะ ออกมาหนึ่งอัน อ่ะ ไป เริ่ม อืม นี่แล้วกัน อ่ะ ไป อ่ะ จะวางเพิ่มหรือว่าจะทายครับ
มันไม่มีให้วางแล้ว
อ่ะถ้างั้นทายเลยครับ เท่าไหร่
สอง
สาม
สาม
เอ้ย สามพร้อมกัน เมื่อกี้ วี เอ อาร์ ตัดสินว่าป๊อปพูดก่อนนะครับ สาม จะสี่ไหม
มีใครสี่ไหม
<coughs> เอ้ย สี่มาว่ะ
แต่อันนี้อาจจะแบบ
มีใครห้าไหม
กะโหลกก็ได้
มีใครห้าไหม อ่า สี่งั้นเปิดเลย ถ้าเปิดได้สี่ปุ๊บชนะเลยนะ หนึ่งไปแล้ว สอง อีกแค่สองชนะแล้ว ไม่ คุณทำได้
แต่ผมไว้ใจคุณ
<laughs> สาม อันสุดท้าย
เดียว
จบ
เดียว กระโหลกสองอันแน่เลยอะ
พี่ว่าเปิด อย่าเปิดของพี่ พี่บอกงี้ก่อน อย่าเปิดของพี่ ถ้าอยากชนะเปิดของเขา
แล้วแต่อยู่
<laughs>
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เขาประมูลอยู่นะ
ใช่เขาทายเขาทายว่าเขาไหม
เออแสดงว่า ใช่แน่ๆ ดอกไม้แน่ๆ
ถ้าไม่ใช่ หรือเปล่าเธอดูของตัวเองเปล่า
ไม่รู้วางไปแล้วอ่ะ
อ่า เรียบร้อย จบเกม
Winner
เห็นไหม นี่พี่พูดความจริงเห็นไหม พี่เป็นคนโกหกไม่เป็น เห็นเปล่า
อ๋อ
นี่ครับ เป็นการเล่น Skull Easy มาก คิดว่าคลิปจะจบ สอง นาทีซะแล้ว โอเค thank you ทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แค่นี้แหละ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย โอ เอ Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Board Game Wanderer ค่ะ
ตอนนี้ช่อง Board Game Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อย ตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ